แกแก ใครมี plan ไปเซี่ยงไฮ้แล้วลงเครื่องที่สนามบินผู่ดง ต้องดูคลิปนี้ให้จบ วันนี้จะมาเมาส์มอยเรื่องการเดินทางเข้าเมืองแบบโคตรไว โคตรสะดวกด้วยรถไฟแม่เหล็ก Maglev อันนี้คือประสบการณ์ตรงเลยนะแก ปกติกว่าจะเข้าเมืองได้คือเมื่อยตุ้ม แต่พอได้ลอง Maglev คือเปลี่ยนชีวิต รถไฟเขาออกทุก 20 นาทีเท่านั้นเอง แถมวิ่งเร็วแบบ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือแบบแป๊บเดียวถึงเมืองแล้วอะใช้เวลาแค่ 7-8 นาที คือยังไม่ทันหยิบมือถือมาไถ feed เลยอะไวเวอร์ เรื่องตั๋วก็ง่ายนิดเดียว ราคาปกติ 50 หยวนนะ แต่ถ้าแกโชว์ตั๋วเครื่องบินวันเดินทางอะได้ส่วนลดเลยนะ เหลือแค่ 40 หยวน คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าอยากคุ้มกว่านั้นอีก มีแพ็กเกจ combo ที่โคตรดี Maglev เที่ยวเดียวบวก metro 24 ชั่วโมง อันนี้ 55 หยวน แต่ที่โคตรคุ้มคือ Maglev ไปกลับบวก metro 24 ชั่วโมง จ่ายแค่ 85 หยวน คือถ้าแกจะเที่ยวในเมืองหลาย ๆ ที่ใน 24 ชั่วโมง คือคุ้มจุก ๆ เลย อย่าลืมนะ metro 24 ชั่วโมง มันนับตั้งแต่บัตรครั้งแรกนะแก ไม่ใช่นับจากวันที่ซื้อนะ รถไฟ Maglev เขาจะพาเราไปสุดสายที่สถานี Longyang Road นะ จากตรงนั้นก็ต่อ metro สาย 2 หรือสาย 7 เข้าเมืองได้เลย อย่างจะไปโซน Nanjing Road หรือ People Square ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 30 นาทีเอง แต่ถ้าใครสัมภาระเยอะแบบลากกระเป๋าเดินทางมาเป็นลัง หรือขี้เกียจเปลี่ยนสถานีเยอะๆ เพราะมันมีสแกนกระเป๋าด้วยนะ แนะนำว่าเรียกดีดีจากสนามบินเข้าเมืองเลยก็ได้ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเท่ากัน ค่ารถก็ประมาณ 30-40 หยวนแล้วแต่ช่วง แต่ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็ถูกลงไปอีก ส่วนตัวนะ เคยลองแล้ว ขาไปก็ Maglev บวก metro นี่แหละชิวๆ แต่ขากลับถ้าของเยอะหรือฝนตก ขอเรียกแท็กซี่จาก Nanjing Road เนอะต่อ Maglev กลับสนามบินสะดวกกว่าเยอะ สรุปคือ Maglev เหมาะมากสำหรับคนอยากประหยัดเวลา ไม่ชอบรถติด แล้วก็อยากลองประสบการณ์ใหม่ๆในเซี่ยงไฮ้ ใครไปผู่ดงห้ามพลาดเลยนะ